อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้แอดมาทำเมนูต้มเห็ดใส่ตำลึง เป็นต้มเห็ดสูตรเร่งด่วนเอาใจคนใจร้อน เมนูสุขภาพเด็ด นัวปลาร้าซดน้ำร้อนๆ วิธีทำแสนง่าย นำเห็ดมาล้างทำความสะอาด นำใบตำลึงมาเด็ดใบ เอาแต่ยอดอ่อน จากนั้นนำมาล้างทำความสะอาด นำเห็ดที่ล้างทำความสะอาดนำมาฉีกให้เป็นชิ้นพอดีคำค่ะ นำตะไคร้มาหั่นซอย หั่นเสร็จแล้วเอาไปพักไว้ก่อน นำหอมแดงมาหั่นซอย หั่นไปเรื่อยๆให้หมดเลย หั่นเสร็จแล้วเอาไปพักไว้ก่อน นำตะไคร้ที่เราหั่นซอยนำมาโขลก โขลกเสร็จแล้วเอาไปพักไว้ก่อน นำหอมแดงที่เราหั่นซอยไว้แล้วนำมาโขลก โขลกเสร็จแล้วเอาไปพักไว้ก่อน ตามด้วยพริกนำมาโขลกให้พอหยาบ โขลกเสร็จแล้วเอาไปพักไว้ก่อน เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาเริ่มต้มเห็ดใส่ตำลึงกันค่ะ ตั้งกระทะเปิดไฟใส่น้ำลงไปในกระทะ พอน้ำเริ่มเดือดใส่ตะไคร้ พริก กระเทียม คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นตั้งไว้สักครู่หนึ่งเพื่อให้กลิ่นหอม พอกลิ่นฉุนได้ที่แล้วใส่เห็ดลงไป รอจนน้ำเดือด จากนั้นปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะ เกลือครึ่งช้อนชา คนส่วนผสมให้เข้ากัน ตามด้วยใส่ใบตำลึง คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จัดใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟ กับเมนูต้มเห็ดใส่ตำลึง ทำง่ายมาก หอมอร่อย นัว มีประโยชน์ เห็นแบบนี้แล้วทำไม่ยากใช่ไหมคะ ลองทำตามกันดูนะ